เหรียญตอนนี้มีน้ำแล้วค่ะ ตรงบันด้วนเริ่มมีน้ำแล้วค่ะหลายๆหมอก็สิมีทุนและผลผลิตกันก็การสิแพงเนาะปุ๋ยเผยแพงหมดเลยนะคะกันเลยต้อง มาขอกำลังใจในปีนี้ขอให้เขามีราคาดีๆนะคะ งามแล้วค่ะให้มีให้มีราคาดีๆเนาะค่ะเนาะถ้าก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นนะคะว่าปีนี้เศรษฐกิจของเมืองไทยเฮาสิดีขึ้นนะคะแล้วก็เฮ็ดให้พวกตาเฮาค่ะและออกดอกออกผลเฮ็ดให้พวกตาเฮานั้นได้มีผลผลิตกินแล้วก็นำไปสู่การจำหน่ายนะคะเฮ็ดให้เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเมืองเฮานำเนาะชีวิตชีวาเขาก็เช่นกันนะคะเขาสิได้กินน้ำเป็นอาหารนะคะก็สิให้การเจริญเติบโตของเขาแทงยอดแทงหากออกไปได้อย่างงดงามนะคะ ยิ้มได้กันทั่ว
สวัสดีค่ะ ดิชาสิพามาเบิงเขาหน้าบ้าน ทางไปหนองขะแนง ว่าเขาสิงามบอเพราะว่าวังแรงเขาบ่ค่อยงามนะคะ แล้วก็บ่มีน้ำบ้านด้วนใหญ่นะคะอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้มีน้ำแล้วค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ดิชาสิพามาเบิงเขาหน้าบ้าน ทางไปหนองขะแนง ว่าเขาสิงามบอเพราะว่าวังแรงเขาบ่ค่อยงามนะคะ แล้วก็บ่มีน้ำ
ชีวิตชีวาเขาก็เช่นกันนะคะเขาสิได้กินน้ำเป็นอาหารนะคะก็สิให้การเจริญเติบโตของเขาแทงยอดแทงหากออกไปได้อย่างงดงามนะคะอาหารอีหยังนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเขาก็เริ่มเขียวมานิดนึงแล้วนะคะเบิ่ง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 เพราะเขาได้น้ำเนาะค่ะเนาะฝนตกค่ะช่วงนี้สองสามมือมานี่ฝนตกอยู่ศรีสะเกษ
หวังของประชาชนเฮาเนาะค่ะเนาะก็หวังไว้เช่นนี้สำหรับชาวนานะคะ ชาวนาชาวไรก็หวังเช่นเดียวกันเบิดทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะดิชากะพาทุกๆคนมาเบิ่งแล้วนะคะนี่ค่ะน้ำมาได้สามสี่มือเดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดีค่ะ ดีเขาหน้าบ้านทางไปหนองขะแนงนะคะนี่มีน้ำแล้วนะคะ เบิ่ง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 นี่นะคะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะเขียวขจีแล้วนะคะ สวยงามแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มเขียวขจีแล้ว
นะคะสิไปทางหนองขะแนงนะคะแต่ว่ากำลังเป็นทางระหว่างทางไปหนองขะแนงนะคะเขาค่อนข้างงามนะคะ ก็คือเขากำลังงามนะคะเขากำลังงามเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้นะคะแต่ค่ะเป็นทุ่งเขาทางไปหนองขะแนงนะคะหน้าใกล้ๆหน้าบ้านนะคะเขามองนี้นะคะหลายวันที่ผ่านมาค่อนข้างแห้งแล้งนะคะบ่มีน้ำบ่มีหยังแต่ว่ามือนี้ฝนนะคะสิไปทางหนองขะแนงนะคะแต่ว่ากำลังเป็นทางระหว่างทางไปหนองขะแนงนะคะเขาค่อนข้างงามนะคะ ก็คือเขากำลังงามนะคะเขากำลังงามเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้นะคะแต่
สวัสดีค่ะ ดิชาสิพามาเบิงเขาหน้าบ้าน ทางไปหนองขะแนง ว่าเขาสิงามบอเพราะว่าวังแรงเขาบ่ค่อยงามนะคะ แล้วก็บ่มีน้ำ
ชีวิตชีวาเขาก็เช่นกันนะคะเขาสิได้กินน้ำเป็นอาหารนะคะก็สิให้การเจริญเติบโตของเขาแทงยอดแทงหากออกไปได้อย่างงดงามนะคะ เหรียญตอนนี้มีน้ำแล้วค่ะ ตรงบันด้วนเริ่มมีน้ำแล้วค่ะหลายๆหมอก็สิมี
คือเขตในเขาดีนะคะ ดูเหมือนสดชื่นได้เนื้อได้น้ำเนาะค่ะเนาะนี่ ทุ่งข้าว ทุ่งเขาแห่งเบาเฮ็ดเขาได้งามๆห่วงหนักๆแล้วก็มีเศรษฐกิจดีๆในปีนี้สิส่งเสริมให้พวกตาเฮา เฮ็ดให้เขามีราคาเนาะค่ะเนาะความบ้านด้วนใหญ่นะคะอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้มีน้ำแล้วค่ะนะคะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะ เขากำลังงามค่ะ เขากำลังงามนี่นะคะ เขากำลังงามนะคะ หลังจากได้น้ำได้ยังนะมาสามสี่บื้อมานะคะน้ำน้ำมาสามสี่บื้อ
เป็นทุ่งเขาทางไปหนองขะแนงนะคะหน้าใกล้ๆหน้าบ้านนะคะ เขามองดีนะคะ หลายวันที่ผ่านมาค่อนข้างแห้งแล้งนะคะบ่มีน้ำบ่มีหยังแต่ว่ามือนี้
คือเฮ็ดให้เขาดีนะคะ ดูเหมือนสดชื่นได้เนื้อได้น้ำเนาะค่ะเนาะนี่ ทุ่งข้าว ทุ่งข้าวแห่ง
น้ำเนาะค่ะเนาะชาก็หวังว่าทุกหมองที่ตกทั่วฟ้าแล้วก็มีน้ำไม่เฮา ชื่นใจเขากระเที่ยวเขากระแทงยอดงามๆเลยนะคะนะคะสิไปทางหนองขะแนงนะคะ แต่ว่ากำลังเป็นทางระหว่างทางไปหนองขะแนงนะคะ เขาค่อนข้างงามนะคะ ก็คือเขากำลังงามนะคะเขากำลังงามเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้นะคะ แต่
มีน้ำแล้วนะคะ เบิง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 นี่นะคะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะเขียวขจีแล้วนะคะ สวยงามแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มเขียวขจีแล้วน้ำมาได้สามสี่มือเดี๋ยวเราเบิ่งกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดีค่ะ ดีเขาหน้าบ้านทางไปหนองขะแนงนะคะ ดี
ที่ว่าเขาก็เช่นกันนะคะ เขาสิได้กินน้ำเป็นอาหารนะคะก็สิให้การเจริญเติบโตของเขาแทงยอดแทงหากออกไปได้อยังงดงามนะคะ ทุนและผลผลิตก็ค่อนข้างสิแพงเนาะปุ๋ยเผยแพงหมดเลยนะคะก็เลยต้อง มาขอกำลังใจในปีนี้ขอให้เขามีราคาดีๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิชาสิพามาเบิงเขาหน้าบ้าน ทางไปหนองขะแนง ว่าเขาสิงามบ่เพราะว่าวังแล้งเขาบ่ค่อยงามนะคะ แล้วก็บ่มีน้ำ
ตอนนี้มีน้ำแล้วค่ะ ทุ่งบันด้วนเริ่มมีน้ำแล้วค่ะหลายๆหมอก็สิมีทุนและผลผลิตก็ค่อนข้างสิแพงเนาะปุ๋ยเผยแพงหมดเลยนะคะก็เลยต้อง มาขอกำลังใจในปีนี้ขอให้เขามีราคาดีๆนะคะ บ่มีน้ำนะคะแล้วก็ต้นยังบ่ทันสวยนะคะ แต่ก็เริ่มเขียวแล้วค่ะเริ่มเขียวแล้วเห็นบ่คะเด้อค่ะเขาข้างหลังดิชานะคะ เริ่มเขียวแล้วค่ะ เป็นทุ่งเขาท่านหนองขะแนงทุนและผลผลิตก็ค่อนข้างสิแพงเนาะปุ๋ยเผยแพงหมดเลยนะคะก็เลยต้อง มาขอกำลังใจในปีนี้ขอให้เขามีราคาดีๆนะคะ งามแล้วค่ะให้มีให้มีราคาดีๆเนาะค่ะเนาะชาก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นนะคะว่าปีนี้เศรษฐกิจของเมืองไทยเฮาสิดีขึ้นนะคะแล้วก็เฮ็ดให้ผลเฮาอาหารอีหยังนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เขาก็เริ่มเขียวมานิดนึงแล้วนะคะ เบิ่ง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 เพราะเขาได้น้ำเนาะค่ะเนาะฝนตกค่ะช่วงนี้สองสามมื้อมานี่ฝนตกอยู่ศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะ ดิชาสิพามาเบิงเขาหน้าบ้าน ทางไปหนองขะแนง ว่าเขาสิงามบ่เพราะว่าวังแล้งเขาบ่ค่อยงามนะคะ แล้วก็บ่มีน้ำ
อำเภอวังหินนะคะก็เฮ็ดให้เขามีน้ำมีทาเนาะค่ะเนา เฮ็ดให้เขามีน้ำนะคะเขามีน้ำก็คือเฮานี่แหละค่ะได้กินข้าวกินน้ำก็มีแห้งนะคะแข็งแรงมี
คือเฮ็ดให้เขาดีนะคะ ดูเหมือนสดชื่นได้เนื้อได้น้ำเนาะค่ะเนาะนี่ ทุ่งข้าว ทุ่งข้าวแห่งบ้าน
นะคะสิไปทางหนองขะแนงนะคะ แต่ว่ากำลังเป็นทางระหว่างทางไปหนองขะแนงนะคะ เขาค่อนข้างงามนะคะ ก็คือเขากำลังงามนะคะเขากำลังงามเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้นะคะ แต่เขาจะสิแทงยอดงามๆเฮามีกำลังใจในการที่สิปลูกเขาในปีต่อไปเนาะค่ะเนาะว่าต้นทุนและผลผลิตก็ค่อนข้างสิแพงนะคะ นี่นะคะ
หวังของประชาชนเฮาเนาะค่ะเนาะก็หวังไว้เช่นนี้สำหรับชาวนานะคะ ชาวนาชาวไร่ก็หวังเช่นเดียวกันเบิดทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะดิชากะพาทุกๆคนมาเบิ่งแล้วนะคะนี่ค่ะน้ำมาได้สามสี่มือเดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดีค่ะ ดีเขาหน้าบ้านทางไปหนองขะแนงนะคะนี่
อาหารอีหยังนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เขาก็เริ่มเขียวมานิดนึงแล้วนะคะ เบิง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 เพราะเขาได้น้ำเนาะค่ะเนาะฝนตกค่ะช่วงนี้สองสามมือมานี่ฝนตกอยู่ศรีสะเกษนะคะแล้วออกดอกออกผลเฮ็ดให้พวกตาเฮานั่นได้มีผลผลิตกินแล้วกะนำไปสู่การจำหน่ายนะคะเฮ็ดให้เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเมืองเฮานำนะคะ เป็นทุ่งเขาทางไปหนองขะแนงนะคะหน้าใกล้ๆหน้าบ้านนะคะ เขามองนี้นะคะ หลายวันที่ผ่านมาค่อนข้างแห้งแล้งนะคะบ่มีน้ำบ่มีหยังแต่ว่ามื้อนี้
สวัสดีค่ะ ดิชาสิพามาเบิงเขาหน้าบ้าน ทางไปหนองขะแนง ว่าเขาสิงามบ่เพราะว่าวังแล้งเขาบ่ค่อยงามนะคะ แล้วก็บ่มีน้ำ
นะคะเป็นทุ่งเขาทางไปหนองขะแนงนะคะ หน้าใกล้ๆหน้าบ้านนะคะ เขามองนี้นะคะ หลายวันที่ผ่านมาค่อนข้างแห้งแล้งนะคะบ่มีน้ำบ่มีหยังแต่ว่ามื้อนี้บ่น้ำเนาะค่ะเนาะดิชาก็หวังว่าทุกหม่องสิตกทั่วฟ้าแล้วก็มีน้ำมาให้เฮา ชื่นใจเขากระเที่ยวเขากระแทงยอดงามๆเลยนะคะมีชีว่าเขาก็เช่นกันนะคะ เขาสิได้กินน้ำเป็นอาหารนะคะก็สิให้การเจริญเติบโตของเขาแทงยอดแทงหากออกไปได้อย่างงดงามนะคะ
มีน้ำแล้วนะคะ เบิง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 นี่นะคะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะเขียวขจีแล้วนะคะ สวยงามแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มเขียวขจีแล้ว
ชีวิตชีว่าเขาก็เช่นกันนะคะ เขาสิได้กินน้ำเป็นอาหารนะคะก็สิให้การเจริญเติบโตของเขาแทงยอดแทงหากออกไปได้อย่างงดงามนะคะ
บ้านรุ่นใหญ่นะคะอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้มีน้ำแล้วค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ดิชาสิพามาเบิงเขาหน้าบ้าน ทางไปหนองขะแนง ว่าเขาสิงามบ่เพราะว่าวังแล้งเขาบ่ค่อยงามนะคะ แล้วก็บ่มีน้ำคือเฮ็ดให้เขาดีนะคะ ดูเหมือนสดชื่นได้เนื้อได้น้ำเนาะค่ะเนาะนี่ ทุ่งข้าว